ไปอีก ไหลได้ไหลไปอีก ไหลได้ไหลไปอีก อือหือ และคูณสิบเจ็ด อือหนึ่งพันคูณสิบเจ็ดก็ตบไปครับผมที่สองหมื่นหนึ่งนะ เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมทองอัญมณีนะครับผมเอาผม
Every stone holds a secret waiting to be revealed.
มา เรามาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยครับผมว่าเป็นยังไงตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมา ทองเนี่ยจะเป็นเยอะสุดนะครับผมอัญมณีทองนี่เยอะสุดตามมาด้วยอัญมณีแหนงและม่วงและ ฟ้านะครับผมแล้วก็เขียวและน้ำตาลนะครับผมน้ำตาลนี่น้อยสุดเลย นะครับผมอ่า โอ้มีมีตัวคูณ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 แปดสิบเลยเหรอ คูณคูณมากสุดเท่าไหร่นี่ ต่อห้าร้อยถึงห้าร้อย scatter สามตัวมีซื้อ feature โอเคค่อยว่ากันอีกทีนึงใน feature นะครับผมอ่ะขอลองหน่อย อุ้ยสามสิบมาแล้วนะ เออค่อยๆไหลไปก่อนไม่ต้องรีบ เออ โหไม่แตกตัวคูณให้เลย เฮ้ยเข้าไปเนี่ยโหยังกับซุปเปอร์ไซย่า พลังโกคูอะ ห้าไม่ได้ คูณแปดมีนะนี่ อ้าวค้างเลยอ่ะมาละเมื่อกี้ค้างนะครับผมมาลุยต่อครับผม แม่ มาดันค้างเฉยเออ เออ
Ooh, scatter.
ไปต่อฮะ ไปต่อฮะ โอ้โหไม่ออกเลยว่ะ เออ โหไม่มาจริงว่ะ เออ scatter ไม่มา มาค่อยๆมาก่อนค่อยๆมา ค่อยๆมาก่อนอุ้ยคูณสามก็ได้แล้วนี่ จะได้คูณบ้างไหมเนี่ย เอาดิ เอาหน่อย มาหน่อยเว้ยบึ้มบ้ามซัมเบ้กันไป บึ้มบ้ามซัมเบ้กันไป บึ้มบ้ามซัมเบ้เป็นคูณสามมาแล้วครับผมแหละคูณสามเข้าไปเป้งครับผม ถือว่ามางานดีอยู่ถือว่ามางานดีอยู่ โอ้โห ผมว่าผมต้องเข้าสู่จริงๆแล้วแหละนะครับผมตัวจ่ายเยอะคือตัวสีแดงนะครับผมลองลงมานะครับผมอ่ะสิบทีครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบนะครับผมอ่ะถ้ามีสีทองก็สีทองนะครับผมมา ขอลุยกันเลย สูตรยังไม่เข้าเหรอต้องเข้าดิ มันต้องมาแล้วดิเฮ้ย เอา เอาจริงไม่มาให้หรอ ไป เออแหวกกว่าจะเข้าเกือบหมด เออ เออ มาไหลมา ไหลไปอีก เออนึกว่าคือไม่เข้าแล้วแต่เข้าอยู่นะแล้วไหลอยู่นะ แต่มีคูณคูณสิบสามไปครับผม สี่ร้อยโอเค โหกดตั้งนานสูตรไม่เข้าตกใจเลยนึกว่าไม่มาซะแล้ว คูณยี่สิบไหมเห็นแล้วฮะ คูณยี่สิบลงไหมเห็นแล้ว เออ และคูณยี่สิบห้าไปดิ คูณยี่สิบห้าไปดิรู้เรื่องเลยครับผมโอ้โหสองพันแปด รู้เรื่องครับผมรู้เรื่องไปกันต่อฮะ เออ เออไปอีก เออไปอีก โอ้โหนี่ไงครับผมคูณยี่สิบไปดิครับหกพันเออ มาผมขอเอาไปสุดท้ายเลย ไปสุดท้ายเลยขอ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 สักสามร้อยได้ไหมสามร้อยพอสามร้อย สี่ร้อยพอสี่ร้อยสี่ร้อยมาครับผม ดอกนี้ให้รู้กันเลยครับผมมา โอ้โหสิบห้าหล่นลงมาว่ะ ไปอีก ไหลได้ไหลไปอีก ไหลได้ไหลไปอีก อือหือ และคูณสิบเจ็ด อือหนึ่งพันคูณสิบเจ็ดก็ตบไปครับผมที่สองหมื่นหนึ่งนะครับผมก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม